สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวนิยายจีนเรื่อง
ฉันไม่ชอบทั้งโลก ฉันชอบแค่เธอคนเดียว
เป็นของสำนักพิมพ์วาลาเล่มเดียวจบนะครับผมราคาปกจะอยู่ที่ 250 บาท
เรื่องฉันไม่ชอบทั้งโลก ฉันชอบแค่เธอคนเดียว
เดี๋ยวจะเป็นเรื่องราวของเฉียวยี เฉียวยีจะเป็นหญิงสาวที่แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่านายเอฟในนี้จะใช้ชื่อว่านายเอฟนะครับผมถ้าเป็นในซีรีส์เนี่ยอาจจะมีชื่อว่าเย่เหอ ถ้าจำไม่ผิดนะ ในเนี้ยมันจะเล่าถึงเรื่องราวของเธอ เธอแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนนี้มีตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียน แล้วก็เลิกกันไปห่างกันไป4 ปี เพราะว่าผู้ชายไปเรียนต่อเมืองนอกโดยที่ไม่บอกเธอ แล้วก็มาสารภาพรักมาขอเป็นแฟนกับเธอ แล้วเธอก็เหมือนกับโกรธแต่ทำสงครามเย็นกันก็เลยไม่พูดไม่คุยกัน4 ปี เธอก็ไปเรียนมหาลัย ในระหว่างนั้นมีแฟนคนหนึ่งก็คือคบกันประมาณเดือนหนึ่งโดยที่ไม่คิดอะไร ในนี้จะใช้ชื่อว่าคุณชาย เฉียวยี่จะมีเพื่อนสนิทอยู่4 คน ที่ผ่านเข้ามาเป็นตัวละครในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็น
ฮาวหูยี หัวหน้าห้อง
นางฟ้าแล้วก็เพื่อนสนิทซีนี่เป็นตัวละครที่เธอวางไว้ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีบทบาทสำคัญในชีวิตของเธอ แล้วเมื่อเฉียวยีกับเอฟได้กลับมาพบกัน เพราะว่ามันจะมีการจัดงานเลี้ยงรุ่นโดยหัวหน้าห้อง ก็ทำให้ทั้งคู่ได้กลับมาพบกัน
เฉียวยีในตอนแรกทำตัวไม่ถูกก็เลยไม่กล้าที่จะมองหน้าเขาแกล้งเปิดกระป๋องโค้กแต่เธอเปิดไม่ออกก็เลยวางไป ในขณะที่นายเอฟก็สังเกตเธอตลอดเวลาเขาเห็นเธอเปิดกระป๋องโค้กไม่ได้ก็เลยเปิดให้ทำให้ทั้งสองกลับมาคืนดีกันแล้วก็มีการนัดเจอ
มีการเดทกัน ชายหนุ่มก็ไปทำงานที่ปักกิ่งในขณะที่ตัวเฉียวยีก็ยังทำงานอยู่ที่บ้านเกิด จนกระทั่งตัวเฉียวยีตัดสินใจลาออกจากงานแล้วก็ย้ายไปอยู่ปักกิ่งเพราะอยากจะอยู่ใกล้คนรัก ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ค่อยๆพัฒนาขึ้น จากอยู่ห่างกันคนละส่วนของปักกิ่งเวลาเจอกันต้องนั่งรถประมาณ2 ชั่วโมง กลายเป็นว่าผู้ชายเนี่ยก็พยายามโน้มน้าวให้มาอยู่ด้วยกันพออยู่ด้วยกันก็คบกันเป็นแฟนอย่างจริงจังแล้วก็แต่งงานแล้วก็จะมีชีวิตอีกช่วงหนึ่งก็คือเป็นช่วงแต่งงาน
ซึ่งเนื้อเรื่องกว่าครึ่งจะเป็นเรื่องราวของเฉียวยีที่แต่งงานกับนายเอฟแล้ว
นี่เรื่องหลักมันจะราวๆนี้แหละสำหรับเรื่อง
เรื่องฉันไม่ชอบทั้งโลก ฉันชอบแค่เธอคนเดียว
จริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เขียนจากเรื่องจริงของตัวละครก็คือเฉียวยี ซึ่งตัวเฉียวยีนางเอกของเรื่องนี้คือเอาเรื่องราวของเธอกับสามีมาเขียน ในเนี้ยมันไม่ได้เรียงร้อยเรื่องราวเป็นนิยายแบบที่เราเคยอ่านกัน แต่ว่ามันจะเรียงร้อยเป็นเรื่องสั้นเป็นตอนๆโดยมีการจัดหมวดหมู่นะครับผมว่าหมวดหมู่นึงเกี่ยวกับอะไรบ้างตัวอย่างง่ายๆก็คือว่า มีแฟนหนุ่มราศีมังกรส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแบบนี้ก็คือกล่าวถึงผู้ชายที่พอแต่งงานแล้วนิสัยเขาจะเป็นยังไงบ้างเห็นไหมตอนที่สองเขาที่นั่งร่วมโต๊ะเนี่ย
จะย้อนกลับไปตอนม.ปลายที่ทั้งสองเรียนด้วยกัน
จะมีอะไรหวานแหววกันนิดหน่อยก็คือว่าผู้หญิงเนี่ยเข้าไปทักเพราะจริงๆก็เหมือนกับว่าไม่อยากจะไปนั่งกับผู้ชายคนอื่นที่เหมือนกับว่าเพราะการนั่งเนี่ยมันจะเรียนตามลำดับคะแนนไงเธอก็เลือกที่จะมานั่งกับพระเอกแทนที่ไม่นั่งกับผู้ชายคนนึงเพราะผู้ชายคนที่เธอไม่อยากนั่งด้วยเนี่ยมาชอบเธอแล้วก็เป็นคนที่ไม่สระผมผู้หญิงก็ไม่ชอบก็เลยพยายามจะหนี
พอเฉียวยีคิดไปถึงอดีตที่นั่งคู่กับนายเอฟแล้วโดนนายเอฟแกล้งก็เลยบอกกับนายเอฟไปว่าเธอควรจะดีกับคนที่นั่งข้างๆด้วยนายเอฟก็ตอบกลับไปว่าใครจะไปรู้ล่ะว่าคนที่นั่งข้างจะมาเป็นเมียในอนาคต
หรือว่าตอนที่5
ห่าวหูยีที่รักก็จะกล่าวถึงเพื่อนรักของเธอที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยม.ต้นเป็นเนื้อเรื่องที่ทั้งสองอยู่ด้วยกันถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นเพื่อนเจ้าสาวเป็นเพื่อนที่อาจจะไปอยู่บ้านพักคนชราด้วยกันที่เรียกว่าจะอยู่ด้วยกันไปจนตายก่อนตบมุกโดยที่การจะเลิกกันเพราะว่า เธอคิดจะเขียนอัตชีวะเมียคนที่หนึ่งของนายเอฟมีการวางแผนว่าจะเขียนคนที่สองคนที่สามเพราะว่านายเอฟเนี่ยอาจจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอาจจะมีเมียน้อยทำให้เฉียวยีบอกเลิกคบทันที
ชีวิตแสนสุขของสองพี่น้องก็จะเป็นกล่าวถึงเรื่องของเธอกับพี่ชาย ตั้งแต่เด็กจนโตว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ใส่ยังไงเช่นเป็นคนที่ชอบแกล้งน้องแต่จริงๆก็เป็นคนที่รักน้องนะเวลาที่เธอเนี่ยผ่าตัดเนี่ยเขาก็ให้กำลังใจช่วงเวลา10ชั่วโมงที่น้องสาวเข้าไปผ่าตัดเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตของเขาที่เป็นพี่ชายเลยก็ว่าได้
ซึ่งตัวพี่ชายเป็นคนที่เก่งก็เลยมองนายเอฟเหมือนเป็นคู่แข่งแต่ก็เป็นเพื่อนกันก็เลยถามนายเอฟไปว่าถ้าเกิดนายสามารถย้อนเวลาได้นายจะทำอะไรนายเอฟก็ตอบว่าจะย้อนเวลาไปต่อยนายเพราะนายเคยรังแกเมียฉันตอนที่ 14 การมาถึงของเจ้าเตาก็จะเป็นตอนหลังจากที่ทั้งสองแต่งงานกันแล้วแล้วก็เลี้ยงหมาตัวหนึ่ง
หรือตอนที่3ผู้คนที่เดินผ่านเข้ามาเนี่ยก็จะกล่าวถึงเพื่อนอีก3คนไม่ว่าจะเป็นคุณหัวหน้าห้องไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทซีหรือว่าจะเป็นนางฟ้าที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเฉียวยีนะครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยจะมาในช่วงไหนอาจจะเป็นช่วงที่เธอม.ปลายจนถึงมหาลัยเป็นต้นนี่คือเรื่องราวในนี้มันจะเป็นเรื่องสั้นนะครับเป็นเรื่องราวของตัวละครอย่างเฉียวยีกับตัวละครอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสามีเพื่อนของเธอพี่ชายของเธอหรือแม้แต่เรื่องราวของสุนัขที่เลี้ยงไว้ แต่ว่าในเรื่องหลักๆประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของเธอกับสามีเป็นบทสนทนาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันหลังแต่งงานบ้าง เป็นอะไรที่เราจะอ่านแล้วมันจะมีความรู้สึกอบอุ่นน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะ มันอาจจะไม่มีคำหวานที่เว่อร์ๆนะเพราะในหนังสือเล่มนี้ครับมันเป็นเรื่องสั้นที่ตัดมาเป็นตอนๆเป็นบทๆที่พยายามจะเขียนมุกนะครับเช่นบทหนึ่งเนี่ยอาจจะมี12หรือ13ตอนแล้วแต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์มันจึงเป็นบทสนทนาที่หมายความว่าในบทหนึ่งเนี่ยมันจะรวบรวมหัวข้อหัวข้อหนึ่งไว้ซึ่งเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้เกี่ยวกับเรื่องราวเหตุการณ์นี้บางตอนเนี่ยก็เกี่ยวกับนิสัยที่ทั้งสองทะเลาะกันก็คือจะรวมเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันไว้ คือมันจะไม่ได้จัดเรียงเป็นไทม์ไลน์ของนิยายแต่มันจะจัดเรียงเป็นบทสนทนาหรือเป็นเรื่องสั้นที่เสนอมาหยิบยกมาเป็นตอนๆพอจบตอนก็ตัดบทไปอาจจะมีความต่อเนื่องกันและอาจจะมีการทิ้งระยะห่างจากกันในไทม์ไลน์ของช่วงเวลาแต่ในนิยายเล่มนี้นะครับผมถึงแม้ว่ามันจะไม่มีบทที่ทำให้เรารู้สึกถึงความอ่อนหวานหรือโรแมนติกแบบชวนอินหรือชวนจิ้นชวนฝันแบบนิยายที่เป็นพล็อตเรื่องทั่วๆไปที่ค่อยๆบิวอารมณ์เราไปจนถึงจุดๆนึงแล้วก็ทำให้เราเคลิ้มไปกับมันนะครับ แต่อันเนี้ยมันคือความเป็นจริงมันคือ real ของบทสนทนาที่ทำให้เรารู้สึกได้นะถึงความผูกพันของตัวละครสองตัวละครนี้เป็นบทสนทนาที่ง่ายที่จะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคนคู่หนึ่งที่รักกัน ดูแลเอาใจใส่กันเราจะสัมผัสได้ถึงความรักชวนอมยิ้มความอบอุ่นของตัวละครแน่นอนว่ามันมีมุกตลกแฝงอยู่ด้วยนะครับผมของผู้ชายที่ออกบุค่อนข้างที่จะฉลาดเย็นชานิดๆแต่จริงแล้วเนี่ยเป็นคนที่ขี้อ้อนปัดหวานในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยก็เป็นสไตล์ที่เรารู้ๆกันอยู่ก็คือค่อนข้างที่จะธรรมดาโก๊ะนิดหน่อยแม้กระทั่งฉากในรูปนะครับผมที่พระเอกเนี่ยลงทุนนะครับหิ้วรองเท้ามาเปลี่ยนให้กับนางเอกเพราะเห็นนางเอกใส่รองเท้าส้นสูง8 เซนมาเดินเที่ยวกับเพื่อนที่เป็นหัวหน้าห้องอ่ะ ฉากเนี้ยเป็นฉากที่คิดว่าจะซึ้งนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นฉากที่พระเอกเนี่ยสร้างภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดูดีในสายตาของหัวหน้าห้องในขณะที่หัวหน้าห้องพอกลับไปจากการมาปักกิ่งเนี่ยก็มาโพสต์แชร์ว่าผู้ชายคนนี้นายเอฟเนี่ยเป็นผู้ชายที่ดีมากแต่พอในสภาพบ้านเนี่ยกลับมาเป็นภาพที่นายเอฟกำลังนอนแล้วก็บอกให้นางเอกเนี่ยช่วยทำงานบ้านหรือเอาของกินมาให้ประมาณเนี้ยเห็นไหมมันเป็นต้นนะครับผมเนี่ยมันเป็นลักษณะเงี้ย หรือแม้กระทั่งนางเอกถามว่าวันนี้มันเป็นวันอะไร พระเอกก็บอกไม่รู้แค่บอกวันที่ธรรมดาไป นางเอกก็บอกว่าวันนี้เป็นวันครบรอบวันแต่งงานวันที่580กว่าๆประมาณนี้นะครับผมพระเอกก็ตอบไปง่ายๆว่ามีแต่คนเชือดหมูเท่านั้นแหละที่จะนับวันครบกำหนดหมูเขาไม่ใช่คนเชือดหมู
ก่อนที่เขาจะบอกว่าอยากได้อะไรก็บอกให้ตรงๆ แล้วก็พาเธอไปเลี้ยงฉลอง ในฐานะที่เลี้ยงหมูมาได้500กว่าวัน
ในเล่มนี้นะครับผมเราจะเห็นถึงมุกตลกที่ทั้งสองคนเนี่ยหยอกล้อกันด้วยความรักความอบอุ่นของคนที่มันรักกันเนี่ยทำให้เรารู้สึกอารมณ์ดีเวลาอ่านอมยิ้มเวลาอ่าน ไม่ถึงกับขำนะครับผมแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกยิ้มที่เอ่อล้นมาจากการอ่านเรื่องนี้จริงๆไม่จำเป็นต้องมีคำพูดที่หวานหูเลี่ยนแบบนิยายแต่คำพูดในชีวิตจริงที่ตัวละครสองตัวนี้พูดกันเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกอบอุ่นทำให้เรารู้สึกอมยิ้มมีความสุขสัมผัสได้ถึงความรักของสองที่ถ่ายทอดกันมา แม้แต่ว่าในตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นบทสัมภาษณ์นะครับของนายเอฟนะครับชื่อพระเอกเนี่ยครับ เนี่ยครับเห็นไหมบทสัมภาษณ์ของนายเอฟซึ่งเป็นชื่อที่เขาใช้แทนเนี่ยเขาก็บอกไงว่าชื่อของนางเอกอย่างเฉียวยีเนี่ยก็มีการถามก็มีการตอบว่าเผอิญตั้งในไปดูเนี่ยมันตั้งง่ายดีก็เลยตั้งตัวนี้ไป นายเอฟก็เพราะขี้เกียจเขียนจริงๆคือไม่ได้ชื่อของเขานะเพียงแต่พระเอกก็มีการตอบคำถามนิดนึงนะว่าชื่อฝรั่งของเขาชื่อแฟรงค์ซึ่งในนี้ในบทสัมภาษณ์ของนายเอฟเนี่ยพระเอกก็บอกว่า ที่เห็นเขาดีเห็นเขาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ perfect อะไรเนี่ยมันเป็นสายตาของภรรยามองสามีนะตัวจริงเขาก็เป็นบุคคลธรรมดามีข้อเด่นมีข้อด้อยมีข้อล้มเหลวเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับผมมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าเป็นบันทึกของภรรยาที่เขียนถึงสามีที่รักอ่ะเขียนจดบันทึกเรื่องราวของสามีที่เธอรักเป็นยังไงเป็นเรื่องสั้นประมาณนั้นนะครับผม คืออ่านให้อมยิ้มสนุกไปกับมันมันไม่น่าเบื่อนะคืออ่านจบตอนนึงก็อ่านไปเรื่อยๆนี่คือหนังสือที่ทำให้เราอ่านแล้วอมยิ้มจนวางไม่ลงนะครับผมสำหรับ
เรื่องฉันไม่ชอบทั้งโลก ฉันแค่ชอบเธอคนเดียว
ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ ซึ่งในนี้มันก็จะมีมุกตลกๆอยู่นิดนึงเพราะว่าตัวพระเอกเนี่ยกับพี่นางเอกเนี่ยแชร์หออยู่ด้วยกันไงนางเอกที่เปียกฝนเข้าไปเนี่ยก็ไปหยิบเสื้อมาสวมนึงก็คิดว่าเป็นเสื้อของพี่ชายพระเอกเดินออกมาจากห้องน้ำถอดเสื้อนะนางเอกก็มองตาค้างเนี่ยเป็นฉากที่ชวนฟินกันในซีรีส์แล้วกันนะแต่มันก็เป็นมุกตลกนะคือพระเอกเนี่ยบอกนางเอกไปว่าเสื้อที่เธอสวมอยู่มันเป็นเสื้อเขาทำไมเขาไม่มีเสื้อใส่ซึ่งนางเอกก็คิดว่าเป็นแผนครับผมอันนี้มันเป็นฉากฟินๆนะแต่ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นฉากที่ชวนอมยิ้มมากกว่านะครับผมสำหรับเรื่องนี้